ซีน นะ mRNA ตอนนี้เป็นไงฮะ ไฟเซอร์เป็นไงฮะ นะ go so big ไปกันใหญ่ นะครับเป็นเรื่องเป็นราวฟ้องร้องกันทั่วโลก นะครับสิ่งเหล่านี้คงเป็นคำตอบนะว่าสิ่งที่ธนาธรบอก ฝันไปด้วยกันต้องทะเยอทะยาน มันไปได้ขนาดไหนแต่ละอันทำมาเนี่ย มันคือคำตอบทั้งนั้นเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ก็พรรคประชาชน ของธนาธรก็ได้มีการเปิดตัว นะครับและธนาธรก็บอกว่าต้องการจะวาง vision นะครับที่เกิดขึ้นและจะใช้เงินภาษีของพวกเรากว่า 627,000 ล้านบาทเพื่อทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว
ผมเชื่อว่า ถ้าเราไม่กล้าคิดอย่างทะเยอทะยาน เราจะไม่มีทางไปถึงเลย หลายคนฟังสิ่งที่เราพูดวันนี้ แล้วคิดว่าเราจะมีบริการสาธารณะแบบประเทศโลกที่หนึ่งได้ธนาธรเป็นไปไม่ได้หรอก หลายคนบอกว่าโครงข่าย smart grid ของเราธนาธรเป็นไปไม่ได้หรอก ผมบอกว่าลองให้โอกาสพวกเราดูสินะฮะ ผมคิดว่า นี่เป็นเวลาของการกล้าทะเยอทะยาน เราต้องกล้าทะเยอทะยานว่าการจัดการน้ำเสีย ต่อไปเราจะไม่คืนน้ำสู่ธรรมชาติที่เป็นน้ำเสียอีก น้ำที่เราคืนสู่ธรรมชาติทั้งประเทศต้องเป็นน้ำที่มีคุณภาพ ในอนาคตของเราน้ำประปาต้องดื่มได้ ในอนาคตผู้คนต้องมีทางเลือกในการเดินทางต้องเข้าถึงระบบขนส่งสาธารณะ เราจะต้องไม่จัดการขยะอย่างปัจจุบันอีกโรงจัดการขยะของเราจะต้องได้มาตรฐานระดับโลก โรงเรียนโรงพยาบาลของเราจะต้องพร้อมรับมือสำหรับอนาคตดูแลผู้คนทั้งยั่งยืนและเป็นธรรมได้ เครือข่ายไฟฟ้าของเราต้องพร้อมสำหรับรับมือภาวะโลกร้อน และต้องทำให้เกิดการแข่งขันอย่างเป็นธรรม และนี่คือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไป ถ้าหากพรรคประชาชนได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชน ให้เข้ามาบริหารจัดการงบประมาณ งบประมาณจะไม่ถูกใช้อย่างสเปะสปะไม่มีเป้าหมาย ไม่ใช่ครับเราจะไม่ทำครับที่ทุกวันมาอาทิตย์หนึ่งก็เมกะโปรเจกต์นี้อาทิตย์หน้าไปคิดเมกะโปรเจกต์ใหม่อาทิตย์ต่อไปไปคิดเมกะโปรเจกต์อีกอาทิตย์หนึ่งเราจะบอกแค่ 8-9 ตัวนี้แล้วครับแต่จะมาบอกทุกท่านว่าเดือนนี้ พัฒนาไปจากเดือนที่ไหนแล้วเดือนที่แล้วเท่าไหร่เดือนนี้พัฒนาไปจากเดือนที่แล้วเท่าไหร่เดือนนี้เสร็จไปแล้วกี่ที่ จะทำให้เกิดความคงเส้นคงวาอย่างนี้ครับ และทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เป็นจริง บางเรื่องต้องพูดกันตรงๆอันนี้สารภาพกันตรงๆ เหตุผลที่ใช้8ปีเนี่ยเพราะเรื่องพวกนี้มันใหญ่ นะครับ4ปีไม่จบ แต่8ปีตั้งเป้าแบบนี้ว่าจะมีบริการต่างๆเหล่านี้ทัดเทียมกับประเทศที่พัฒนาแล้วได้ ผมคิดว่า มีโอกาส นะครับขอทุกท่านเดินทางไปกับพวกเราให้กำลังใจพวกเรา
ก็ต้องขอดูเนื้อหาในการอภิปรายก่อน นะครับเรายึดที่เรื่องของ เนื้อหาในการอภิปรายเป็นตัวตั้ง นะครับถ้าพรรคเพื่อไทยมีของจริง นะครับไม่ได้ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเนื่องด้วยเกมทางการเมืองอย่างเดียว นะครับแล้วเราเห็นนะครับว่ารัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายแต่ละท่านรวมถึงตัวนายกด้วยเนี่ย ผมไม่ไหวจริงๆนะฮะมีข้อมูลที่ทุจริตคอร์รัปชันมีใบเสร็จจริงๆอ่ะผมว่าตัวผมเองเพื่อนร่วมพรรคก็ไม่สามารถที่จะโหวตอุ้มได้อยู่แล้วนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูของก่อน
ไม่เอาพรรคส้มเน่าตลอดชีวิต มันต้องอย่างนี้พี่ มันต้องยึดมั่นถือมั่นอุดมการณ์ของตัวเองนะ อย่าไปเอานะครับ เดี๋ยวความเจริญไปเยือนพี่ โอ้โห เราอยู่ของเราลงทุนมาตั้งอายุป่านนี้แล้ว อยู่กับความมืดมิด อยู่กับความคอร์รัปชัน อยู่กับความโกงกินมาตั้งนาน อยู่ๆจะมาเปลี่ยนแปลงจะมาลื้ออะไรวะ เดี๋ยวมันก็ไปชนงบประมาณตรงนู้นตรงนี้ไปลื้อ งบประมาณตรงนู้นตรงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นของจังหวัดเราหรือว่าของในประเทศอีก เดี๋ยวเรารู้หมด
ส้มเนี่ย มีความประสงค์ ที่อยากจะแก้รัฐธรรมนูญ วัตถุประสงค์ที่อยากจะแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งถ้าเป็นคนอย่างผมนะ ผมบอกว่าไอ้เหี้ยมันจะแก้อะไรกันบ่อยนักวะ
และสุดท้ายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อให้สถาบันพระมหากษัตริย์กับหลักการประชาธิปไตยไปด้วยกันได้เราจะไม่ยอมอยู่ในสังคมที่เหลื่อมล้ำเราจะไม่ยอมถูกขูดรีดเราจะไม่ยอมให้พวกคุณอ้างการขูดรีดเป็นบุญคุณอีกต่อไป นะครับ
เอาคนที่ด่าในหลวง มาแก้กฎหมายปกป้องในหลวงงั้นเหรอ คุณเชื่อก็ได้ คุณมีสิทธิ์จะเชื่อแต่ผมไม่เชื่อ
ก็วางหลักเกณฑ์ไว้ทั้งหมด9ข้อนะเรื่อง สังคม เรื่อง น้ำประปาจะต้องเป็นน้ำประปาที่กินได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีการเปิดตัวเท้งมีการเปิดตัวคนของเขาอะ ว่าจะดำรงตำแหน่งเป็น นายกรัฐมนตรีคนต่อไป3คนหมังไหมด้วย นะครับที่สำคัญก็คือว่าเขาแสดงวิสัยทัศน์ในบริษัทของเขาเองในที่ทำการพรรคของเขาเองซึ่งอยู่ในบริษัทของธนาธร นะครับก็บอกว่าจะใช้เงินภาษีของประชาชนนะ 627,000 ล้านบาทคือเงินของพวกเรานะ 600,000 กว่าล้าน นะครับ บอกเขาบอกต้องกล้า ต้องมีความกล้าต้องมีความฝันบางคนบอกธนาธรทำไม่ได้หรอกโน่นนี่นั่น เราต้องไปดูให้ย้อนหลังดูน่าสนใจนะ นั่นคือสิ่งที่ธนาธรเคลื่อนไหวแล้วก็ไหมก็บอกว่าเนี่ยประชาชนคนไทยเนี่ยอยากจะให้ พรรคประชาชนเนี่ยพรรคส้มเนี่ย เป็นนายกรัฐมนตรี นะครับให้มาบริหารประเทศประชาชนนะอุ้ยรีบจนกลัวตัวสั่นละ นะแล้วก็อยากจะเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวจะบริหารประเทศคนเดียวไม่ให้ใครเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ผมเป็นหุ้นส่วนเนี่ยผมเป็นประชาชนนะก็ตอบแบบประชาชนนะประชาชนไม่รู้สึกอะ ประชาชนรู้สึกรังเกียจ <laughs> พูดตรงๆนะครับ แล้วก็แต่ละคนนะไม่ว่าจะเป็นเท้งไม่ว่าจะเป็นไหม นะครับที่มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้เป็นคนของธนาธรทั้งนั้น นะครับเป็นชั้น2ชั้น3นะที่มา เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ย ปรากฏว่ายังไง ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังมีคดีคงค้างเท้งก็บอกว่าเราบริสุทธิ์ใจเราไม่ผิดได้ไงครับพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาไปแล้วเรื่องของการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ในกรณีของ พรรค ก้าวไกล นะครับ นั่นหมายความว่าที่เหลือก็กำลังจะมีการเอาผิดจริยธรรมกับที่เหลือที่เหลือก็เหลือ2คนเนี่ยเท้งกับไหมเนี่ยโดนอยู่แล้วโอกาสโดนตอนนี้ก็ปปช.ก็ทำการไต่สวนไปที่เรียบร้อยละ เหลือมาตรการสุดท้ายในการดำเนินการ นะครับ อันนั้นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้แต่ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คือว่าธนาธรเขามาแสดงวิสัยทัศน์โบเบชี้นั่นชี้นี่สั่งนั่นสั่งนี่ให้พรรคประชาชนควรทำ หุ้นส่วนอย่าลืมนะครับธนาธรเขาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง นะครับแต่มาแสดงวิสัยทัศน์ มา control นะควบคุม ครอบงำ นะ แล้วก็นำเสนอความคิด ของพรรคประชาชนแบบเปิดเผยเลยนะ แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งที่สองและก็ไม่ใช่ครั้งที่สาม นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือพอเขาแสดงความคิดเห็นดังกล่าวออกมาปุ๊บ ไปสื่อสาธารณะขึ้นมาเนี่ย อะไรเกิดขึ้นทราบไหมฮะ ทัวร์ลงเละเลย ด่าเละเลย เมื่อก่อนเนี่ยในปี 2562 กับปี 2563 โอ้โหประชาชนชื่นชม นะคิดว่าเป็นสิ่งดีสิ่งใหม่คนรุ่นใหม่ แต่ตอนนี้กลับตาลปัตรจากหน้ามือเป็นหลังมือและมั่นใจว่าจะเป็นรัฐบาลบริหารได้เองเอาเงินภาษีมาให้ฉันสิฉันจะบริหารโน่นนี่นั่น หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะเรื่องน้ำประปากินได้ นะที่บอกว่าไปทำที่จังหวัดลำพูน จนถึงขณะนี้จังหวัดลำพูน ยังไม่มีน้ำประปากินได้และยังไม่มีน้ำประปาที่ไหน นะที่บอกว่าน้ำประปาทุกแห่งของประเทศจะต้องกินได้ไปทำที่ลำพูนแล้วไปลำทำหลายจังหวัดจนถึงขณะนี้ยังคงไม่ประสบความสำเร็จ นะจำได้ไหมฮะ เรื่องของ ประกันสังคม พรรคประชาชนเรียกร้องรณรงค์ให้เข้ามากำกับดูแล นะฮะเป็นคณะกรรมการควบคุมประกันสังคมจะทำให้คนไทยสวัสดิการดีขึ้น กี่ปีแล้วฮะ วันนี้สวัสดิการของผู้ถือตน ผู้ประกันตนน่ะ ดีขึ้นหรือยัง นะสิ่งเหล่านี้คือคำตอบไฮโบลูปอีกบอกโอ้ยดีอย่างนั้นอย่างนี้ คุณส่วนครับ บริษัทไฮโบลูปเจ๊งเป็นที่เรียบร้อยฮะ แต่ละอย่าง จำยังย้อนหลังไปอีก เรื่องวัคซีน นะ mRNA ตอนนี้เป็นไงฮะ ไฟเซอร์เป็นไงฮะ นะโกโซบิกไปกันใหญ่ นะครับเป็นเรื่องเป็นราวฟ้องร้องกันทั่วโลก นะครับสิ่งเหล่านี้คงเป็นคำตอบนะว่าสิ่งที่ธนาธรบอก ฝันไปด้วยกันต้องทะเยอทะยาน มันไปได้ขนาดไหนแต่ละอันทำมาเนี่ย มันคือคำตอบทั้งนั้นเลย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ